สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับผมช่องตั้ม ดั้มซิ่งครับ ครับเมื่อคืนนี้ผมก็กรีดยางเด็กเนาะครับพี่น้องกะเมื่อยๆเพลียๆครับ มากันสองคนนะครับมื้อนี้มาเอาหินที่โรงโม่เขาอังคารครับ ครับมื้อนี้จะให้เจลองขับเบิ่งเนาะครับ ก็ปกติเพิ่นก็จะเคยขับแต่ล็อกกี้เนาะครับมื้อนี้เป็นเทื่อแรกครับจะให้มาขับฮีโน่นะครับ ตอนนี้ก็ ให้ขับรถหนักเนาะครับกำลังเดินทางเอาหินไปส่งลูกค้าครับ ตอนนี้ก็มาได้ประมาณครึ่งทางแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับพี่น้อง ฝนตกครับ ว่าหันนี่ก็คือจิตกแห้งอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้วครับพอลิ่นๆครับ ครับมานำกันต้องซ้อมไว้ก่อนครับฝึกไว้ครับ บางเทื่อฉุกเฉินก็พอได้เปลี่ยนกันขับเนาะครับพี่น้อง เป็นยังไงโชเฟอร์
บ่คล่องเลยค่ะ คันนี้บ่คล่องเลยค่ะบ่เคยจับเนาะค่ะตั้งแต่ออกมาก็เนี่ยครั้งแรกเลยจ้ะ บ่ทันได้คล่องปานใด
โอ้บ่คล่องยังไงคือพาสิ่งเนี่ย
บ่ <laughs>
โอ้ย ครับ โชเฟอร์บอกว่าบ่คล่องผมบ่เชื่อดอกพี่น้องพาผมซิ่งได้นี่ครับ รถขนหินนี่นี่ นี่ครับพี่น้อง รถ รถหนักเลยครับผมเป็นรถเบาเลยนี่ อย่าพาสิ่งยังหลายนะครับ อ่าครับพี่น้องตาม ตามมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วครับพี่น้องฝนตกตลอดทางเลยครับ มาเอาหินที่ลงโม่เขาอังคารมื้อนี้ก็ หินกับเปียกครับพี่น้อง เอามารอบนี้ครับสิบตันเนาะครับ บ่ฮู้ว่าจะขาดทุนหรือได้กำไรบ่ฮู้เลยครับพี่น้อง หินหนักแห้งครับ ขับลิ้นลิ้นมาอีกแล้วครับฝน ก็ ภาพก็สิสั้นๆเนาะครับพี่น้องเพราะว่ารถแล่นครับอาจจะทางเป็นหลุมเป็นบ่อแน่เนาะครับ เป็นยังไงโชเฟอร์
โอ้ยจั่งใดดอกค่ะ <laughs> บ่ค่อยคล่องเลยนี่
โชเฟอร์บอกว่าบ่ค่อยคล่อง ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะชินเอง
คันนี้บ่เคยขับแม่จ้ะบ่เคยจับเลยเดะนี่ตั้งแต่ออกมาบ่เคยจับเลย
เดี๋ยวคันขับเก่งๆพี่น้อง ลูกน้องคือสิตกงานล่ะครับคนหนึ่ง คือสิได้ให้มาขับอีกคันหนึ่งล่ะครับ
ซ้อมไว้ก่อนเนาะค่ะ <laughs>
ค่อยๆครับค่อยๆจักหน่อย อย่าพาสิ่งไร ครับ บอกผมว่าบ่ค่อยคล่องเนาะครับแต่ว่าพาผมสิ่งสุดยอดแล้วครับ ไปเรื่อย ครับ จับเทื่อแรกของฮีโน่ครับมาจับเทื่อแรกครับฮีโน่ครับ ขับเกียร์ฮีโน่กับอีซูก็จะบ่คือกันเนาะครับพี่น้อง ปกติเพิ่นจะเคยขับแต่ อีซูซุล็อกกี้ครับ ตัวนั้นก็จะขับง่ายครับตัวนี้ก็ขับง่ายครับ
คันนั้นแปดได้เด้พี่น้อง <laughs> คันนี้คันนี้บ่คล่องแปดบ่เป็น <laughs> ฝนรินมาอีกแล้วเด้นี่
ฝนก็เริ่มตกแล้วครับพี่น้อง ฝนตกตลอดเส้นทางเลยครับ บ่ฮู้ว่าไปถึงหม่องลงหินนี่จะลงได้บ่นะครับพี่น้อง ภาพก็จะสั้นๆแน่เนาะครับพี่น้องเนาะถ่ายไปพี่น้องเมืองเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในหน้ารถเนาะครับ ครับต้องเอามาฝึกไว้ก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่า บางเทื่อจำเป็นเนาะครับลูกน้อง ขาดลูกน้องป่วยเนาะครับ เพื่อฉุกเฉินก็ ไปขับแทนกันได้เนาะครับพี่น้อง เราก็จะบ่เสียการเสียงานครับ เพราะว่าถ้ารถหน่อยคันเนาะครับเวลาเราออกงานแลนดิน รถหน่อยคันแมคโครเพิ่นก็รอดนเนาะครับ โคก็จะรอดนครับ
ในมือทาง
ตอนนี้ก็มาถึงโค้งแล้วครับ โค้งอันตรายเลยครับนี่ครับโค้งหักศอกครับ ตอนมาฝนก็ตกนะครับตอนกลับก็ตกอีกครับ มื้อนี้เป็นตาได้กรีดยางบ่เนาะ
สิได้กรีดอยู่บ่ตกเบิดมื้อเลยจ้ะ บ่แม่นสิได้ นอนซะบ่
ครับเมื่อคืนไปกรีดยางกันนะครับ ไปลงตั้งแต่ สองทุ่มครับพี่น้อง
<laughs>
ตีสี่ครับเสร็จครับเมื่อคืนครับ
มือใหม่เนาะจ้ะ <laughs> มือใหม่เบิดเลยเด้อค่ะขับรถก็ใหม่กรีดยางก็เพิ่งหัดคือกันจ้ะ
เพราะว่าหน้าฝนนะครับรถรถบ่ได้ออกงานครับพี่น้องเขาก็ หาอาชีพเสริมครับ ยางนี่ก็เป็นยางเจ้าของนะครับพี่น้อง ปกติก็จะให้ คนงานกรีดครับแต่พอดีคนงานเพิ่น
ไปกรุงเทพแล้วจ้ะ
ครับก็เลยพากันกรีดเองนะครับ
คือบ่นี่ขับนี่คือจั่งใด <laughs>
เป็นจังไดโชเฟอร์
ถามคนนั่งซ้อนดูเป็น
ขี่ลงน้ำเลยโชเฟอร์ เออล้างล้อล้างล้ออืม ครับปกติ ส่วนมากเนาะครับพี่น้อง หน้าฝนนี่ก็จะได้เลียนหินเลียนทรายครับคันนี้ครับ มันเป็น รอบมันพอดีครับพี่น้อง ผู้ใดหน้าบ้านแฉะๆนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับพี่น้อง เรียนอยู่ในเขตอำเภอบ้านกวดนี่นะครับ
ต้องต่อไปก่อน
ครับ ตอนก็ใกล้แล้วเนาะครับเหลืออีกประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลครับจะถึงบ้านครับ เพราะว่าระยะทางก็ไกลพอสมควรเนาะครับ ครับ เป็นยังไงโชเฟอร์เป็นสะพานบ่
บ่ปานใดค่ะ <laughs>
แสงบ่มีเลยมองนี้ ครับ ภาพมืดๆเนี่ยก็จะว่ากันนะพี่น้อง
บ่ค่อยผ่านเลยจ้ะพี่น้องเป็นจั่งใดดอก เคยจับแต่ปิกอัพเนาะกับล็อกกี้ฮีโน่เทื่อแรกเลยเด้อจ้ะ มันก็บ่คล่องแหมจ้ะ
ช่วงนี้ก็เป็นพายุครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นพายุเข้าหน้าฝนเนาะครับ ก็จะได้แล่นหินแล่นทรายนะครับ พี่น้องหม้องใดเพิ่นแฉะเพิ่นเละครับเพิ่นก็ โทรหาเนาะครับพี่น้องบางเทื่อเพิ่นก็มาบอกอยู่บ้านครับ ผมก็เอารถมาเอาให้นะครับ ครับตอนนี้ก็จะถึงเส้นหลักแล้วนะครับพี่น้อง ยังบ่ทันหูเลยครับพี่น้องตอนนี้ไปถึงหม่องเทหม่องเทจะเละบ่เนาะครับ ครับสำหรับเที่ยวนี้ก็จะเอาไปเทอยู่บ้าน บ้าน บ้านเดียวกันครับ เจ้าของที่เพิ่นสั่งเนาะครับสั่งหินนี่ครับก็จะเป็นหมู่บ้านเดียวกันครับ โอ้คลื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะตรงนี้ก็จะมีคลื่นครับ ครับตอนนี้ก็ได้มาถึงหม่องจะเทหินแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็จะเป็นทาง หม่องจะเทหินนะครับ ก็จะเป็นทางเขา ทางเขาไปหาบ้านนะครับบ้านเพิ่นก็จะเป็นร้านค้าเนาะครับพี่น้องทางในก็จะเป็นร้านค้าครับ พอดีมันแฉะมันเละครับเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งทางก่อนนะครับพี่น้อง ครับ ก็จะเทหม่องนี้เนาะครับพี่น้อง ครับ ถ้าเที่ยวหนึ่งบ่พอเพิ่นก็สิสั่งอีกเนาะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องตั้ม ดั้มซิ่งนั้นนะครับ สวัสดีครับ